สีปีที่ผ่านมามีความขยั้งมาตลอดนะครับตลอดและไม่เคยแก้ไขปัญหาได้เพราะนั้นการแก้ปัญหาถ้าจะย้อนกลับมาให้มันแก้ได้สิบปีนะใครก็ตามที่อยู่ในเหตุการณ์นี้กลับมาสู้กับบุคคลวิธรรมถ้าว่าไม่เป็นธรรมไม่ถูกต้องกลับมาที่ครับแต่ไม่ใช่ไปต่อสู้กันอยู่ข้างนอกอยู่แบบนี้บ้านเมืองก็เสียหายแล้วผมถามท่านยังนับถือคนเหล่านี้อีกหรือผมไปแต่ผมอายเขานะผมอายเขานะที่มีคนระดับ ใครก็แล้วแต่ทีหนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ปะจานประเทศตัวเองอยู่แบบนี้นกักการเมืองท่านยอมรับหลยเรื่องแบบเนี้ท่านก็รู้อยู่ว่าเป็นยังไงนะผมไม่บอกว่าผิดหรือถูกนะที่ผมพูดจำคำมูมพูดด้วยกลับมาพิสูจน์ทราบด้วยตัวเองสิครับอย่ามาอ้างนี่อ้างโน่นฝ่ายการเมืองไม่ต้องมาระแวงผมอะนะผมรู้อะเมื่อกับเขียนทุกวันนะผมอยากจะอยู่น้ำหน้าอยากอยู่ต่อแต่ถ้าไม่สงบเรียบร้อยผมก็ต้องอยู่เอางีา้ไหม ผู้ดใดรู้เรื่องสักทีอยู่ที่ท่านนั่นแหละถ้าไม่เลิกกันก็อยู่อย่างเงี้ยเปิดประเทศก็ปิดกันไปไม่ท้าทายเหรอแล้วเอาประชาชนมาแล้วแกนนำโดนก่อนอคนพูดมากๆกอะโดนก่อนหมดอะผมมีอำนาจของผมอยูเยอ่เรียกมาอบรมเรียกมาพอเรียกมาบอกอะไรบอกเลยผปดรักษาติดผิกทางไม่ต้องเรียกติคุกไปเลยแล้วกันง่ายดีนี่ไง เรียกมาบอกอะไรราบนัก,กติแล้วเมื่อสิทธิบิชนแล้วจะปล่อยเป็นพ่อหรือไงะผมโมโหเรื่องนี้ขอนะครับอยากท่านลงมาเลยนะเพราะผมยอมไม่ได้อยู่แล้วนะแต่วิธีการของเราก็คือสนับสนุนโครงการพัณฑิตมาคัดเจ้ากฎหมายเท่าที่จาเป็นเดี๋ยวท่านกับพระราชาภัยโทษอยู่แล้วนี่โทษหลายคนนี้โทษมาแล้ววันนี้เอาใหม่อีกไอ้พวกนี้ไม่เคยมีความกระตันอยู่ไอ้คนพวกนี้ มันไม่ตายดีหรอกผมบอกให้สร้างความเียใจกับเขาสร้างบอวศาสตร์ให้เขาอย่ากโกรธผมผมเป็นคนแบบนี้ถ้าผมไม่เป็นแบบนี้ผมปฏิวัติไปได้